อ่านะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกลับมารับชมกันต่อนะครับกับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า i นะครับ ทีนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับครูก็ให้โจเนี่ยนะครับ ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็ให้เด็กนักเรียนรุ่นใหม่เนี่ย ไปล้างทำความสะอาดตัวเรือนหม้อกรอง ฝาหม้อกรอง แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศอันใหม่ ส่วนหัวเทียนเนี่ยคือครูเป็นคนเปลี่ยนและใส่เองไปตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ส่วนตรง หม้อน้ำตรงเนี้ย นะฮะ เมื่อวานที่ครูเห็นเนี่ยก็คือเข็มขัดตัวเนี้ย หรือแคมรัดเนี่ยเขายังไม่ได้รัดเข้ามานะแล้วครูเนี่ยจะมาเช็คว่าน้ำเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครูก็เลยต้องถอดไอตัว กาดตัวนี้ออก ซึ่งกาดตัวเนี้ยตอนมามันไม่ได้ใหม่อย่างนี้นะอันนี้คือพวกโจพวกอะไรเขาไปล้างให้ พอครูถอดกาดหม้อน้ำเสร็จก็ เข็มขัดตัวเนี้ย ท่อท่อน้ำท่อล่างเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ยังคาโดเดอยู่ตรงนี้เลยนะครับคือครูก็เอามาหนีบกลับซ้ำเข้ารอยเดิม จากนั้นครูก็ลองเติมน้ำเปล่าลงไปอย่างที่ครูบอกก่อนว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีจุดรั่วตรงไหนไหมก็ใช้น้ำเปล่าเติมลงไป นะครับ ก็ใส่ไปตามนี้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่อง ที่โจถ่ายออกมาให้ครูแล้วครูไปเทใส่ขวดตวงดูเนี่ยสเปคเปลี่ยนถ่ายปกติคือแปดร้อยซีซีแต่ครูตวงแล้วเนี่ยยังเหลือไม่ถึงสี่ร้อยเลย นะครูไม่ได้แอบไปเททิ้งที่ไหนนะเวลารถมีปัญหาเงี้ยคือครูตวงแล้วครูจะต้องเก็บใส่ขวดอยู่ตรงนู้น นะครับ อ่า จากนั้นนะครับที่ครูบอกไปว่าเราสตาร์ทเท้ามันติดใช่ป่ะครับ สตาร์ทเท้าติดแต่สตาร์ทมือยังไม่ติดเพราะว่าแบตของเขาเนี่ยโวลต์ไม่ถึง แบตโรงเรียน ก็แบตลูกเล็กกว่าแล้วครูก็ยังไม่ได้ชาร์จเพราะว่าเพิ่งเปิดเรียนมาได้ สองสาม วันแต่สตาร์ทเท้าติด ก็เลยสั่งพี่ปุ้ยเนี่ย ไปซื้อแบตตรงตามสเปคมา ในระหว่างที่รอพี่ปุ้ยไปซื้อแบตตรงตามสเปค จากที่ครูบอกว่าเวลาเราหมุนล้อเนี่ยมันทำไมครับมันคืดคืดคืดก็เลยบอกโจว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเปิดชุดข้างดูกันน่ะครูพามาดูชุดข้าง อ่าเดี๋ยวฝั่งนี้มันจะย้อนแสงหน่อยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็ให้โจเปิดชุดข้างอันนี้เรายังไม่ได้ล้างอะไรให้นะครับนี่นะสภาพ พอโจเปิดฝาครอบมาเสร็จสิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยคราบน้ำมัน ถ้าเราเห็นอย่างเนี้ยครูก็สันนิษฐานก่อนว่า ไม่ซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้าย ก็ซีลเฟืองท้ายรั่วถูกไหมฮะ แต่ความน่าจะเป็นต้องเป็นซีลข้อเหวี่ยงก่อนเพราะซีลข้อเหวี่ยงมันอยู่สูงกว่านะครับก็ให้โจเนี่ยเขาถอดชิ้นส่วนออกมา สายพานเนี่ยยังสภาพใหม่ยังสภาพดีอยู่นะครับ ชุดผู้เล่หน้าตัวนอกตัวในทั้งเม็ดยังอยู่ในสภาพดีอยู่ ชุดผู้เล่หลังหรือชุดคลัตช์ยังอยู่ในสภาพดีอยู่แสดงว่าเพิ่งมีการเปลี่ยนมาไม่นาน แต่คำถามที่จะถามกลับไปก็คือว่า คุณเปลี่ยนให้เขาเนี่ยแต่สภาพมันเขอะเขอะอย่างเงี้ย ทำไมไม่คิดจะล้างทำความสะอาดให้เขาบ้าง แล้วจากการที่ครูมาดูแล้วครูบอกกับโจเนี่ยซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายเนี่ย อันนี้คือครูไม่รู้นะเจ้าของทำเองหรือช่างที่ไหนทำมา เขาตอกซีลเข้าไปลึกจากสิ่งจากจุดที่มันควรจะเป็นเนี่ย ประมาณเกือบสามมิลได้นะครับ ซีลมันลงไปลึกจากจุดที่มันควรจะอยู่นะฮะแต่คือมาดูแล้วเนี่ยคือมันไม่มีนะมันไม่มีน้ำมันใหม่ไหลออกมา จะเป็นเพราะว่ามันออกมาตรงนี้จนมันแห้งไปแล้วหรือเปล่าคือครูไม่รู้นะ อ่าหรือมันเป็นของเก่าที่มันเคยรั่วมาก่อนแล้วเขาทำแต่เขาขี้เกียจล้าง ส่วนข้างหลังเฟืองท้ายเนี่ย ไม่มีจุดรั่ว นะครับ อ่า ครูให้เราดูนะครับอันนี้คือสภาพฝาครอบห้องสายพานนี่นะครับ จากนั้นเรามาพิสูจน์ต่ออ่ะเดี๋ยววานโจเป็นคนสวมโจไปอยู่ทางด้านท้ายรถ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่ อ่ะหมุนล้อตัวเปล่าครับ อ่ะก็จะมีเสียงลูกปืนเฟืองท้ายดังซืดๆเบาๆแผ่วๆได้ยินเป็นเรื่องปกตินะครับ จะให้มันเงียบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยท่านต้องไปอยู่ในป่าช้านะครับแล้วเงียบแน่นอนเลย นะจะบอกเงียบกิ๊บเลยมันเป็นไปไม่ได้ อ่ะจากนั้นใส่ผู้เล่หลังครับชุดคลัตช์หลังอะไรแล้วแต่ท่านจะเรียกไปอ่ะแล้วโจจับแวะแล้วหมุนล้อใหม่ ขออีกหนึ่งเที่ยว อ่าชัดเจนนะแสดงว่ารถคันนี้เวลาล้อหลังมันหมุนเนี่ยแล้วที่มันมีเสียงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากชุดเฟืองท้าย แต่มันเกิดจากลูกปืนสองตลับที่อยู่ในชุดผู้เล่หลัง ครูก็ใช้คำว่าแต่อีกเขาไม่ได้สั่งให้เราซ่อม เพียงแต่ว่าเรายังว่างงานกันอยู่เราก็เลยรื้อมาตรวจสอบดูให้ก็ตามที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับ อ่าลักษณะของชุดหน้าผู้เล่หน้านะครับทั้งตัวชามใบพัด นะแล้วก็ตัวชามใส่เม็ดก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่ได้เสียหายแบบเด่นชัดนะสายพานตามที่ครูบอกไปยังอยู่ในสภาพดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กะโหลกคลัตช์หลังก็อยู่ในสภาพเรียบร้อย นะเม็ดตุ้มก็เม็ดแท้ใส่มาถูกต้อง นะ หลายหลายคนอาจจะบอกว่ามาให้ครูรื้อทีไรเห็นบอกแต่ใส่เม็ดผิด ใส่เม็ดถูกก็ครูก็ต้องบอกว่ามันถูกถูกไหมเขาใส่มาผิดครูก็ต้องบอกมันใส่ผิด ไอตัวกิ๊บตัวหนีบอันนี้ก็หลวมๆนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ พอครูตรวจเช็คตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ทานข้าวเสร็จบ่ายโมง พี่ปุ้ยก็ออกเดินทางครับไปเอาแบตเตอรี่มานะก็จะได้แบตเตอรี่มาตามรูปตามนี้นี่คือแบตตรงตามสเปคมันนะครับ วาย ที แซด หก วี แต่ที่เขาใส่มาให้เนี่ยโดยส่วนครูใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่นะมักจะเอาแบตที่ลูกเล็กกว่าเนี่ยแต่แอมเป็นห้าแอมมาใส่ พอได้แบตมาเสร็จเนี่ยคือตามหลักเนี่ยครูต้องเอาแบตไปชาร์จกระตุ้นก่อนแต่คลิปเนี้ยขออนุญาตเอามาใส่รถติดเครื่องให้ท่านดูก่อนนะครับอ่า ครูก็วานโจ เอาแบตเตอรี่มาใส่ขออนุญาตเอานี่มาหน่อยครับลังรัดแบตเตอรี่ เข็มขัดรัดลังรัดแบตเตอรี่แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับจะมีฟิวส์อยู่หลายตัว นะ จากเมื่อก่อนรถเนี่ยมีฟิวส์ใช้งานหนึ่งตัวมีฟิวส์สำรองหนึ่งตัว แต่ในปัจจุบันมันไม่ใช่นะเนี่ยหลายตัวนะครับ อ่า ไม่ต้องน็อตครับโจแค่เอาไปทาบเฉยๆ อ่าลองลองทาบดูครับ อ่าระวังครับเนี่ยท่านเห็นไหมครับว่า ถ้าท่านใช้แบตเตอรี่ตรงตามสเปคตรงตามขนาดเนี่ย ไอตัวเข็มขัดรัดแบตหรือรางรัดแบตเนี่ย มันจะพอดีใช่ป่ะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ครูเจอเหมือนที่ครูพูดน่ะใครจะบอกครูขี้บ่นก็แล้วแต่คุณใช่ไหมฮะ คุณจะมาใช้แบตไอ้ประเภทอย่างนี้กันเนี่ยครูไม่ได้บอกแบตเตอรี่เขาไม่ดีนะ แต่บอกว่าคุณใช้แบตผิดสเปค พอคุณเอาแบตเตอรี่อย่างนี้ไปใส่ไอตัวรางรัดแบตเตอรี่มันจะห่างอยู่ประมาณเกือบหนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วไอ้แบตเตอรี่ลูกนี้ก็ทำไมครับเวลาวิ่งอ่าโยกกระเด้งกระดอน แล้วก็มีปัญหา เวลาสตาร์ทใช่ไหมแรงฉุดแรงหมุนมันก็น้อยลง ก็เขาเปลี่ยนมาให้ผมมาครูแล้วมันก็สตาร์ทติดได้ก็ครูก็รู้ไง เพราะร้านก็พยายามจะทำให้ถูกใช่ไหมให้ต้นทุนร้านน่ะถูกแต่กำไรเขาคิดถูกไหมครับ เขาไม่ได้คิดถูกนะต้นทุนเขาถูกแต่กำไรเขาหวังเยอะ แต่ถ้าคุณมาทำที่โรงเรียนเนี่ยมันต้องว่าตามความเป็นจริงใช่ป่ะครับเราก็ใส่ของตรงตามสเปค มันแพง <laughs> เราก็ต้องเก็บแพง คุณจะให้ครูมาเก็บแบตเตอรี่สเปคนี้ เท่ากับราคาแบตเตอรี่ลูกนี้มันเป็นไปไม่ได้ นะจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องอ่ะ เอาเก็บก่อน พอโจเอาแบตเตอรี่มาใส่เสร็จเรียบร้อยปั๊บครูก็บอกว่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ไอ้คันเนี้ยสามารถติดเครื่องยนต์ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องใส่ฝาครอบสายพาน เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีมอเตอร์สตาร์ท มันเป็นระบบ เอ ซี จี สตาร์ทหรือสตาร์ทเงียบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถ Honda ไอ้รุ่นที่มันมีลูกข่างมีเฟือง แล้วคุณไม่หาใครเนี่ยมาขัดฝาครอบ หรือยังไม่ประกบฝาครอบห้องสายพาน คุณเอาแบตเตอรี่มาใส่เสร็จคุณบีบเบรกหน้าเบรกหลังกดสตาร์ทถ้าไม่แข็งแตกก็ลูกข่างอะไรแตก โอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้โจเขาบีบเบรกแล้วสตาร์ท บีบเบรกหน้า เบรกหน้าก่อนเบรกหน้านะอ้าวโจสตาร์ท เห็นไหมเครื่องยนต์ติดแล้วนะอ่าดับเครื่อง บีบเบรกหลัง สตาร์ท ติดเครื่องจบเลยใช่ป่ะครับ ไอ้ที่มีปัญหามาทั้งหมดก็เพราะอะไรครับเพราะแบตเตอรี่ เพราะอะไรครับเพราะหัวเทียน ส่วนตัวอะไรนะชุดขดลวดชุดสเตเตอร์ชุดฟิวคอยสารพัดคำศัพท์ที่คุณจะเอ่ยมาครูก็บอกเลยคือครูรู้จักทั้งหมดครับคุณจะเรียกอะไรก็ได้ ครูยังไม่ได้เช็คว่ามันเสียหรือเปล่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ไปเป็นอีกคลิปหนึ่ง ทีนี้ ครูก็พูดอยู่ทุกคลิปว่า ถ้าใครก็แล้วแต่ถ้ามาให้ครูเนี่ย service หรือบริการเรื่องของแบตเตอรี่ ก่อนจะเอาแบตเตอรี่ใส่เนี่ยคือครูต้องชาร์จกระตุ้นให้ อ้าวก็ครูบอกให้โจใส่ไปเลยก็ครูก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวครูต้องถอดไปชาร์จให้เขา เราจะมารีบทดสอบก่อนว่าเดี๋ยวครูต้องไปทำอย่างอื่น ครูต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จกระตุ้น พอชาร์จกระตุ้นเสร็จเมื่อกี้โจก็ยังทักครูเลยว่าครูอย่าลืมเขียนวันเดือนปีเราต้องเขียนใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวเกิดแบตมีปัญหาครูจะได้เอาไปเคลมได้ เอาแบตไปชาร์จ ก่อนใส่เขียนวันเดือนปี พอติดตั้งแบตเตอรี่จบงานหรือเปล่าครับ ยังถ้าเป็นลูกศิษย์ครูก็จะต้องทำการเช็คว่า ระบบไฟชาร์จมันชาร์จไฟกลับไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าชาร์จหรือไม่ชาร์จเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอนะให้เขาไปหยิบมิเตอร์ก่อน อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับทีเนี้ยเราจะเช็คว่าไฟชาร์จหรือไม่ชาร์จครูก็พูดย้ำอยู่เสมอว่าคุณต้องมั่นใจก่อนว่าแบตเตอรี่คุณสมบูรณ์ถูกไหมครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยมันคือแบตเตอรี่ใหม่ เราจะทำการวัดค่าโวลต์แบตเตอรี่ตัวเปล่าก่อนอ่ะโจวัดครับ อ่ะสิบสามพอดีนะแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะลดลงนะครับอ่ะวานพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจพี่ปุ้ยรูปหล่อเรา พออย่าเพิ่งครับใจเย็นๆ พอเราเปิดสวิตช์กุญแจคุณก็ต้องทราบว่าไอ้นี่มันคือรถหัวฉีด ถูกไหมฮะไฟจากแบตเตอรี่ต้องไปไหนครับไปปั๊ม ไปเรือนไม้ไปเลี้ยงกล่องไปหัวฉีดไปคอยไปเยอะแยะไปหมดเลย
ไปหลายที่
มันก็จะไม่อยู่ที่สิบสามโวลต์ถูกไหมครับเพราะมันต้องลดลง
ใช่
จากนั้นให้พี่ปุ้ยบีบเบรกมาหนึ่งเบรกเบรกอะไร
เด็กล้าง
เด็กหลัง
เบรกหลังท่านดูนะครับแบตก็จะต้องทำไมครับ
ลงทีวี
ตกลงไปอีก พี่ปุ้ยกดปุ่มสตาร์ท ชัดเจนไหมครับแบบนี้ไฟชาร์จไหมครับ
ชาร์จ
ชาร์จ
สิบสี่ ขึ้นไปเรื่อยๆ
เจ้าของรถสบายใจได้คุณมาซ่อมที่โรงเรียนคุณได้ของถูกต้องตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น แต่ค่าใช้จ่ายคุณก็ต้องจ่ายตามมาตรฐานถูกไหมครับ
ต้อง
คุณจะบอกว่าเอาสินค้ามาตรฐานแต่จ่ายตังราคาถูกที่ไหนรับทำครับบอกครูด้วย ใช่ไหมฮะ ได้สินค้าตามมาตรฐานจ่ายเงินตามราคามาตรฐานก็วินวินกันไป แต่ถ้าเกิดคุณไปทำข้างนอก ได้สินค้าต่ำกว่ามาตรฐานแต่จ่ายเงินเกินราคา
มาก
มาตรฐานเอ๊ะคุณไม่บ่นกันสักแอะครับ เออกลัวกลัวช่างจะต่อยหรือไงเลยไม่กล้าบ่น โอเคนะอ่าเดี๋ยวขออีกทีนึง
เฮ้ย
วัดแบตตัวเปล่า
แมส
สิบสาม
ตัวแอคทีฟ
เปิดสวิตช์กุญแจ
ปึ๊บ
แบตต้องตกลงถูกไหมครับเพราะว่าไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์
ต้อง ใช่
บีบเบรกยิ่งตกลงใหญ่เลยเห็นไหมครับตกสตาร์ท อ่าพี่ปุ้ยไม่ได้เร่งเครื่องอะไรนะ ไฟชาร์จชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
อ่าพี่ปุ้ยลองเร่งเครื่อง ต้องไม่เกินสิบห้าโวลต์นะครับหรืออาจจะเกินนิดๆหน่อยๆก็ได้ อ่าโอเคนะ ดับเครื่องครับ โอเค อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูก็จะให้โจเนี่ยถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จเขียนวันเดือนปี ส่วนรถคันนี้ มันมีระบบเบรกแบบ combine สปริงตัวเนี้ยเขาหักเขาไม่มีมาเขาคงจะถอดออกไปแล้วด้วยล่ะไอ้มือเบรกอันนี้มันก็จะทำไมครับ เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กอยู่อย่างนี้ นะครูก็ลืมบอกพี่ปุ้ยว่าให้เบิกสปริงมานะครับนะโอเคนะ น้ำหม้อน้ำ อ่ะ ครูเติมน้ำเปล่าแล้วตอนครู test ทีแรกคือเราต้องมาลุ้นว่า จะมีปลาฮุบไหมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันรบกวนโจติดเครื่องหน่อย ติดเลยครับ อ่า น้ำวนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับน้ำมันหมุนเลย นะ แต่ไม่มีปลาฮุบนะท่านก็รอดไปอ่าดับเครื่องเลยครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ที่มันขึ้นรหัส ห้าสอง แล้วทางเจ้าของก็เปลี่ยนชุดขดลวด ฟิวคอยสเตเตอร์มัดไฟมัดข้าวต้มอะไรของท่าน แต่หลังจากเปลี่ยนแล้วมันก็ยังไม่ติด ก็เลยนำรถกระบะใส่มาให้ครูแล้วก็นักศึกษาครูเนี่ย ช่วยการ service ให้นะ นั้นอย่างที่ครูแจ้งว่าเวลาดูคลิปครูเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปก่อนมันเป็นมาอย่างไร ท่านใดบอกอะไรนะมันยาวครูพูดมากวิชาการเยอะ ท่านก็แค่ทำไมครับเอานิ้วแตะแล้วก็เลื่อนผ่านไป แต่ถ้าท่านดูแล้วท่านบอกว่าครูเขาสอนแบบมีหลักการทำงานเป็น step คอวยอ คิดวิเคราะห์แยกแยะสังเคราะห์มา น่าเอาดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางท่านก็ดูของท่านไป นะครับ ก็จะขออนุญาตหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครูก็จะทำการถ่ายน้ำเปล่าทิ้ง แล้วก็เติมน้ำยาหม้อน้ำที่เขามีมาประมาณครึ่งขวดกลับ เดี๋ยวพอประกอบอันนี้เสร็จเช็คระบบไฟต่างๆเรียบร้อยรอชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ระบบสตาร์ทเงียบ ตอนใหม่ๆเงียบ แต่หลังจากใช้ไปแล้วเวลาเสียเงิบครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ